โอ้โห สุดยอดเลยอะ EP ที่2เนี่ย สวนใครก็ไม่รู้ไม่ใช่สวนผมนะสวนผมอยู่นี่สวัสดีครับทุกคนครับนี่คือ EP ที่2สำหรับคนเล่นใหม่นะผมเป็นมือใหม่หัดเล่นวันนี้เราพามาดูสวนของเราบ้างโหเกมนี้มันเป็นเกมที่ดีนะเมื่อวานผมนั่งเล่นอยู่อะแล้วมีคนมาช่วยผมรดน้ำต้น coconut ด้วยอะไม่รู้ใครแล้วก็เอาอันนี้มาให้อ่ะเดี๋ยวมันติดอะไรเนี่ยติดไปหมดแล้วโอ้โหเดินลำบากแล้วทุกคนเริ่มเดินลำบากแล้วนะเอากวางมาให้นะไม่รู้ว่าใครอ่ะ กวางมันทำให้เราสามารถมีโอกาส 2.58% ที่ผลไม้อ่ะจะคงอยู่หลังการเก็บเกี่ยวนะวันนี้เราขอเก็บต้นไอ้นี้ก่อน อันนี้เป็นต้นพีชจากครั้งที่แล้วที่มันล่องหนตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะก็เป็นอันนี้เป็นข้าวโพดผมได้ปลูกข้าวโพดเพิ่มไปอีก แล้วก็ไปหาฟาร์มเพิ่มอีกเป็นไงมันคืออะไรอ่ะแคลตัสเป็นแคลตัสแคลตัสก็เป็นพวกกระบองเพชรนั่นแหละดูดิว่าตอนนี้ขายได้เท่าไหร่นะราคาที่ควรจะได้เท่าไหร่ 330,000 ช่วงนี้มันมีอะไรมาขายมั่งอะพี่คือผลนะผลไม้หายากมากเลยที่ถ้าไปเติมมันก็ไม่ค่อยจะขึ้นมาเป็นแบบ ผมอยากได้ของแปลกๆอะแบบพริกอย่างเงี้ยมันไม่มีให้เลยผมขอเก็บของไปขายก่อนแล้วเราจะมาทำเพิ่มกันต่อกับสวนของเรานะต้นแอปเปิลผมมี2ต้นแล้วนะตอนนี้ขยายก่อนอะไรที่ปลูกได้ก็ปลูกอะไรที่ปลูกไม่ได้ก็ไม่ปลูกนะอ๋อผมลืมไปเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆเฮ้ยนี่ไง เป็นต้น daffodil daffodil มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ ขอลองเอาวางไว้ก่อนตรงนี้แล้วกันเอาแล้วก็ตรงนี้สักต้นหนึ่งนะลองดูดิวันนี้จะได้สุ่มอะไรขอต้นดีๆหน่อยนะต้นอะไรอ่ะเมล็ดมะเขือยาวมันมี quest รายวันมาซึ่ง quest รายวันมันต้องทำตามเงื่อนไขของเขานะตอนนี้ผมเก็บได้กี่เท่าไหร่ละ13อันแล้วขาดอีกเยอะอยู่ quest รายวันวันนี้มีเอ้ยเดี๋ยวก่อนเบรกแป๊บ นี่คือไข่อะไรอ่ะโอ้ legend เลยเหรอ3ล้านมีตังค์แค่ล้านเดียวทำอะไรได้บ้างเนี่ยดูดิวันนี้ผมมีบลูเบอร์รี่แล้วก็มี dragon fruit มี pumpkin seed 5ถึงจะได้ seed pack มา3อันเดียวมายังเนี่ยของใหม่ๆอ่ะเฮ้ย watermelon ผมต้องการอยู่ขอไปปลูกสัก3ปลูกไป4เลยไปปลูกให้หมดเลยแล้วกันขอปลูก watermelon ก่อนนะแตงโมแตงโมแตงโมผมมี ไอ้นี่ด้วยคือเรามีเงินแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อเป็นพวกของดีๆแล้วทุกคนที่แบบเป็นทำให้ต้นไม้เรามันโตไวขึ้นอ่ะแล้วก็แบบมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเฮ้ยลืมโอ้โหมีของดีอยู่ข้างบน ลืมได้ไงเก็บยากสุดแล้วนะมะพร้าวอ่ะเก็บยากมากเก็บโคตรยากไอช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยมันจะมีผลไม้ที่มันเป็นเผื่อทุกคนยังไม่เคยเห็นคือผมก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันนี่มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นรูปอย่างเงี้ยเนี่ยผลไม้เปียกน้ำพอเวลา quest อ่ะมันบลูเบอร์รี่ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่แบบเปียกน้ำสามารถเอาไปให้เป็นต้นไม้กินได้นะทำ quest ได้มันต้องใช้เหมือนกันนี่เท่าไหร่แล้ว ผมขอกลับมาที่สวนก่อนนะเดี๋ยวขอไปซื้อของเพิ่มก่อนผมไม่มีของอะไรเพิ่มเติมเลยมีแต่ไอเนี้ยที่รดน้ำผมขอเอามาไว้ตรงนี้ก่อนใช้ได้10ครั้ง ทำให้ต้นไม้มันโตไวหน่อยผมต้องการทำ quest นะช่วงนี้พอดีทำทางมาให้เก็บแคลตัสได้สบายเลย นี่ รอเวลาอยากได้ของใหม่ๆเหมือนกันนะแต่ว่าทีเนี้ยมันยังไม่มีเมล็ดพันธุ์อะไรดีๆโผล่ให้เราขึ้นมาเลยอะมายังตอนเนี้ยมีอะไรแบบแรงๆไหมขอราคาดีๆหน่อยมีแต่ tomato มีแต่แบบ ไม่อยากได้อ่ะ คือตอนนี้ผมต้องการเอาตรงเนี้ยไปทำ quest วันนี้เราต้องการเขาต้องการอะไรนะ ผมจำได้ว่าเขาต้องการเป็น watermelon 7 กิโลผมมีเท่าไหร่เมื่อกี้เก็บมาได้นี่ไงพอดีเลยเอาทานซะนะ สุดยอดครับ เรียบร้อยได้เมล็ดพันธุ์มาเพิ่มแล้วเป็น pumpkin 8 กิโลงั้นเราต้องไปซื้อเนี่ยจริงๆเราควรจะทำแบบ pumpkin ไม่มีขายอ่ะหมด pumpkin ผมแล้วผมก็เก็บขายหมดแล้วทุกอย่างเลยมะพร้าวราคาน่าจะแพงอยู่มั้งเอาแพงที่สุดเลยนะ coconut 18 กิโล ยังกับลูกระเบิดโอ้โห how much กี่บาท แค่600เองเหรอโหถูกมากเลยผมเอาทุเรียนหน่อยนะเพราะว่าผมจำได้ว่าทุเรียนนี่ราคาดีจริงๆทุเรียน10 กิโลราคาเท่าไหร่ 9,000 เห็นว่าทุกคนทุเรียนราคาดีมากขายหมดเลยครับช่วงนี้ร้อนเงินนะ 72,000 มันมี seed ใหม่มายังเนี่ยเดี๋ยวรออีก1 นาทีนะทุกคนอุ้ยคำเดิมนะใครมีไอเดียดีๆก็ลองบอกกันได้นะเพื่อผมจะเอาไปปรับใช้ศูนย์เรียบร้อยครับรีแล้วลองดูดิมีเมล็ดพันธุ์อะไรใหม่ๆมั้งไหมเนี่ยยังไม่ขายเลยว่ะโอ้โห pumpkin ก็ไม่มีอะไรเปิดขึ้นเลยโอ้โหหายากมากเลยเนี่ยของไหนเราลองย้ายเซิร์ฟดูมั่งสิผมอยากรู้ว่าไอ้ของ seed เมล็ดพวกเนี้ยมันจะเกี่ยวกันด้วยไหมน่าจะไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวอ่ะขอเช็คก่อนนะว่าตอนนี้เรา quest ไปถึงไหนแล้วเนี่ยผมต้องการแล้วก็ pumpkin อีก5ด้วยเป็นเมล็ด seed นะผมลืมไปว่าผมมีชุดสุ่มเมล็ดพันธุ์เพิ่มขึ้นอีกด้วยนี่ขอดีๆหน่อยดิไปหลับ legend ไป แคนเบอร์รี่อีกแล้วแคนเบอร์รี่อีกแล้วแคนเบอร์รี่ก็อันนี้ไอ้นี่ราสเบอร์รี่แคนเบอร์รี่ก็น่าจะเป็นต้นนี้ปะนี่ไงแคนเบอร์รี่ต้นอย่างเงี้ย ต้นแบบเล็กๆเลยอะราสเบอร์รี่อันนี้ต้นใหญ่ที่สุดแล้วมั้งเนี่ยที่ผมเคยมีมานะดินดีครับตรงนี้ต้องการร้อนเงินต้องการ3 ล้านอะผมจะไปเอาสัตว์ตัวใหม่มานะทุเรียนได้ยัง ทุเรียนได้แล้ว2ลูกเมื่อกี้เราเล็งไว้อยู่นี่ไงแต่ข้าวโพดโตไวมากเลยอะผมไปปลูกเพิ่มนะมีพื้นที่ในการทำเก็บครับเฮ้ยเก็บแบบชาวสวนขาดอีกแค่1 ล้านเท่านั้นจะได้สัตว์ตัวใหม่แล้วเอ้ยมาแล้วนี่ไง เป็นอะไรอ่ะไหนดูหน่อยสิอ๋อเป็นราสเบอร์รี่แบบ rainbow ไปที่ขายก่อนนะ ราคาเท่าไหร่อ่ะบอกไหม 4,500โอ้ เฮ้ยแต่ยังไม่เท่าทุเรียนนะทุเรียนคือราคาแบบหลักที่ทำให้เราแบบสุดตัวได้เลยครับเหลืออีก1 นาทีนะผมตอนนี้ไข่มันไม่มีอะไรเท่าไหร่เลยเห็นปะยังไม่ครบนะแล้วก็ของเป็นไงบ้างเฮ้ยนี่ไงมีแบบธรรมดาอยู่เพิ่มความเร็วในการเจริญเติบโตและขนาดผลนาน5 นาทีนะมะพร้าวโตยังเฮ้ยรีแล้วรีแล้วซี restock แล้วไหนดูดิรีแล้วไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเติมเลยมี watermelon หนึ่ง โอ้โหอย่าลืมติดตามช่องจิรานนท์ด้วยนะครับผมใครมาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะสตรอเบอรี่นี่คือแบบคุ้มอ่ะเป็น เป็นต้นไม้ที่คุ้มที่สุดแล้วมั้งเก็บมาตั้งแต่ EP 1ยันตอนนี้ก็ยังเก็บอยู่เลยนะตอนนี้ผมว่าผลไม้ที่แพงที่สุดน่าจะเป็นทุเรียนแล้วแหละ มะพร้าวไม่เท่าไหร่เลย แถมต้นเก็บยากด้วยดูดิปลูกทำไมวะเนี่ยผมเก็บข้าวโพดมาแล้วนะ เดินตามไล่เลยดูดิขายราคาเท่าไหร่ตอนนี้ ขายหมดเลย 84,000 เก็บตังค์ไว้ทำไมเยอะแยะวะเนี่ยตอนนี้ไม่มีของอะไรจะซื้อเลยอยากได้อะผลใหม่ๆอะรอเลยนะเดี๋ยวผมรอเลยเฮ้ยผมว่าผมเอาพวกบลูเบอร์รี่อันนี้ออกดีกว่าเอาเหลือสักต้น2ต้นพอ นี่เก็บไว้แค่นี้นะตอนนี้ไข่รียังไข่ยังไม่รีใช่ไหมไข่เลยประมาณกี่ชั่วโมงเนี่ย18 นาทีไข่จะรีใหม่อีกรอบหนึ่งนะโตก็ยากนะเกิดก็น้อยนะ coconut เนี่ยต้นก็ใหญ่ด้วยแหละ ชีวิตเฮ้ยอันนี้ต้นอะไรอ่ะเฮ้ต้นอะไรอ่ะ อย่าบอกว่าโอ้โหมีแล้ว มีแล้วครับ9 นาที ขอดูหน่อยซิมีอะไรใหม่บ้างเปล่าครับโอ้ คนเขาซื้อเร็วกันมากเลยนะเนี่ย ของไม่มีอะไรใหม่เลยไปเอามาจากไหนกันเนี่ยโอ้โหดูโอ้โห โอ้โห ไอ้หนูรอก่อนเฮ้ยมันเดินหนีว่ะ คนหมาเดินหนีหมาเดินหนีเจ้าของเจออะไรป่ะเอาไปกินไปกินไม่ไปขายหรอกเดี๋ยวหาว่าเลี้ยงไม่ดีนะ ผมเลี้ยงดีอยู่แล้ว แต่แค่หมามันเดินหนีอะ เลี้ยงดียังไงหมาเดินหนีเลยเฮ้ยนี่ต้นอะไรอะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะแคลตัส15 กิโลเลยเหรอใหญ่กว่าหน้าอีกตอนนี้โอ้โห ดูดิราคาเท่าไหร่ครับ 17,000โอ้ ขายดีแล้วดีแล้วดีแล้ว watermelon มาใหม่มีแต่ watermelon เหรอ เอาก็ได้อะ2ต้นไปทำยังไงมันมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาบ้างอะ quest ผมเสร็จไปแล้ว1อันเหลืออีก1อันเหลืออีก2อันเนี่ยอีก3 นาทีนะไข่จะได้แล้ว restock ไปแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างไม่มีอะไรเลย coconut ตอนนี้โต98% แล้วใกล้จะโตเต็มที่แล้วยังไม่เต็มนะเฮ้ยเป็นอันนี้เป็นไม้ไผ่ เนี่ยเป็นต้นไม้ไผ่นะต้นไผ่ต้นไผ่ต้นไผ่ของดีแต่จริงๆพวกสัตว์พวกนี้มันก็ให้ของดีๆเหมือนกันนะมันต่อไปครับปลูกกันต่อไปทุเรียนนี่ผมจะพยายามมาเก็บเยอะๆนะเพราะว่าของดีมันอยู่ที่มือเราเอ้ยอันนี้อะไรแครอทแน่ๆเลยผมว่าผมโละดีกว่าเดี๋ยวผมโละผมไปปลูกใหม่ดีกว่าผมเอาเป็น มะเขือเทศอันใหม่ดีกว่าเผื่อเราจะได้แบบอย่างเงี้ย ถูกไหมสวย มันน่าจะโตแล้วก็เอาไปซื้อนี้ก็ไม่มีแล้วมีแต่ที่รดน้ำธรรมดาเองปลูกไว้ตรงไหนบ้างเนี่ยหายไปเลย ตรงนี้ป่ะ จำไม่ได้แล้วแฮะเฮ้ยต้นอะไรอะเมล็ดอะไร โอ้ได้ของดีอันนี้ของแท้นี่โคโคนัทของแท้ปลูกไว้ตรงนี้เลยอันนี้ผมรอให้มันโตไวก่อนนะอาจจะได้เมล็ดพันธุ์ดีก็ได้นะขายครับขาย หมดเลยครับอีกเท่าไหร่อ่ะอีก300,000เฮ้ยอีก200,000เองจะครบแล้วอีกนิดเดียวนิดเดียวไข่3 ล้านนะบางคนอาจจะรู้แล้วไง คือผมมือใหม่หัดเล่นนะเก็บมารีบเก็บครับรีบเก็บทุกอย่างเลย ตอนนี้เรามีเป้าหมายเดียวกันก็คือ การได้ไข่แล้วก็เอาไข่มาเปิดฟักช่วงแรกๆอ่ะผมว่าเก็บเงินไปก่อนนะเดี๋ยวหลังๆค่อยปลูกโชว์ทุเรียนได้ยังทุเรียนยังไม่มานะครับ pumpkin ตอนนี้โตเท่าไหร่แล้วโต 49% แล้วนะแครอททองแครอททองเอาเขือเทศยักษ์ โอ้ใหญ่จริงอ๋อ2 กว่ากิโลไม่ได้ใหญ่มากเคยมีแล้วตะโกนไว้ก่อนแบบดูอลังการไว้ก่อนไงเผื่อคนดูจะว้าวกับเราโอ้ยทุเรียนทองเฮ้ยเราเก็บแล้วเราลองไปดูราคากันว่าเท่าไหร่ ทุเรียนทองเลยอันนี้ไงที่มาของเขาว่าหมอนทองนะทุเรียนสีทอง ต้นเก็บยากด้วยนะแล้วราคาก็ถูกถูกมายังขาดอีก100,000เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วทุเรียนสีทอง แต่มันเล็กอยู่นะมันยังไม่ใหญ่เหลือกี่นาทีเนี่ย โอ้เวลาเหลือเยอะ ใครซื้อแบบยังไม่มีนะมันต้องแย่งกันไหม อันนี้ผมไม่รู้นะว่าไข่มันต้องแย่งกันหรือเปล่าไงคือปลูกไปเรื่อยๆเราจะได้ของดีๆขึ้นมานะแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆเราจะได้แบบอย่างเงี้ยทุกคนดูสิ มันจะมีโอกาสโต ทุเรียนทองเท่าไหร่อ่ะไหนลองดูราคาดิ โอ้ทุเรียนสีทองครับไหนดูดิราคาเท่าไหร่ how much 9พอดีเลยเงินครบขายครับครบยัง3 ล้านเยี่ยมกับสวนซื้อผมซื้อเลยไข่ตอนนี้ราคา3 ล้านนะมันจะได้เป็นเต่า 2% มีบูคาวเหรออะไรสักอย่างหนึ่งก็มีลิงนะไม่รู้ลองดูนะทุกคนซื้อมาแล้วครับเป็นไข่ระดับ legend 3 ล้านไข่ราคา3 ล้านได้ตัวอะไรเดี๋ยวเราลองไปดูกัน ผมขอปลูกไว้ตรงนี้เกินไหมไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอานี้ละกันเป็นที่รดน้ำไข่ครับรดน้ำไข่ ชัวร์ป่าวะ pumpkin เราโตยังเนี่ยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมว่าผมรดน้ำ pumpkin ดีกว่า pumpkin 40ละอันนี้นี่ pumpkin ตัวนี้ จะได้โตไวๆหน่อยไปได้เรื่อยๆแต่ไม่ได้โตไวแต่โตเรื่อยๆเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว90แล้ว90 pumpkin มาผมจะเอาไปทำ quest ไงแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์มาเพิ่มขึ้นอ๋อ มาแล้วครับ pumpkin ฟักทอง8 กิโลพอปะ พอไหมเฮ้ยพอดีเลยสวยเขมือบเยี่ยม ต่อไปเมล็ดอะไรแอปโหแอปเปิลไม่มีเลยอะเอ้ยแอปเปิลมีสิเปิลนี่ไงแอปเปิล3 กิโลผมมีอยู่แล้วอ่ะกินเข้าไปครับสวยต่อไปอ่ะต้นไผ่ต้นไผ่มีอยู่พอดีผมรู้สึกว่าผมปลูกต้นไผ่ไว้อยู่นี่ที่ไหนสักที่หนึ่งอะ เฮ้ยจำไม่ได้แฮะนี่ ไหนลองดูซิรอบนี้ได้อะไรขอที่ดีหน่อยนะมีแล้วเยอะด้วยนโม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 เนี่ยนึกโอ้โหได้ทุเรียน ถือว่าดีถือว่าดีครับโห ของดีเฮ้ยเดี๋ยวนะ coconut แบบ rainbow เห็นไหมอันนี้ใหญ่สุดโอ้โห ใหญ่โคตรก็มี coconut แบบ rainbow อยู่อันนึงเนี่ยนี่ไง coconut แบบ rainbow ราคาเท่าไหร่กันเชียวขอถามราคาหน่อยครับ 18,000ว้าวอันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋อนี่พิรถที่รถน้ำผมขอดูอีกทีดิแล้วก็ coconut ที่ใหญ่ที่สุดอ่ะราคาเท่าไหร่ตอนนี้ที่มีนะเท่าไหร่อ่ะ 4,700โห rainbow นี่คือตัวแพงเลยทุกคนขายครับ140,000โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยเกินไปแล้ว โอ้โหเดี๋ยวเก็บยังไง โว้ใหญ่ใหญ่เกินเท่าไหร่อ่ะกี่กิโลอ่ะแคลตัสไม่ใช่ใหญ่กว่านี้ดิเอาหายไปไหนแล้วอ่ะแคลตัสแบบนี่เหรออันนี้เหรอโอ้มันใหญ่กว่านี้นะ25กิโลกรัมอ่ะไหนลองไปขายดิแคลตัส25กิโลอ่ะ ราคาเท่าไหร่ครับลุงโอ้โหเหยียบหัวได้เลยลุงเท่าไหร่อ่ะ 43,000โอ้โห ขายหมดเลยครับช่วงนี้ผมร้อนเงินมากเลยครับ130,000ทุกคนอีก47วินาทีนะจะได้ของใหม่ขึ้นมา coconut โตยังโตอยู่เฮ้ย restock แล้วดูดิ ขายอะไรบ้างอะ pumpkin มาปะ pumpkin ไม่มาเหรอ pumpkin ไม่มาว่ะโอ้ยทำไมมันไม่มีของดีๆโผล่มั้งเลยนี่จะมีคนผ่านมาผ่านไปกับสวนของเรานะแต่ไม่น่าจะมาขโมยหรอกอีก3ฮะ ไม่ใช่นาทีดิมันเป็นชั่วโมงเลยเหรอกดไหมกดดิ มาแล้วไข่กดเลยผมกดเพิ่มมาไปดูดิได้ตัวอะไรมาตัวอะไร โอ้ลิง ได้ลิง3 ล้าน วางได้สูงสุด3ตัวนะในสวนนี้งั้นผมเอาหมาตัวเล็กขึ้นไปดีกว่าเก็บไว้ แล้วก็เอาลิงไปต่อเลยนี่เป็นลิงลิงเงิน ลิงแบบ silver ดูดิ ลิงทำอะไรได้บ้างอะ มีโอกาส 7.63% ที่จะคืนผลไม้กลับเข้าคลังของคุณต้นไม้ที่หายากจะมีโอกาสคืนน้อยกว่านะง่ายๆคือเก็บผลไม้ช่วยเราเก็บผลไม้ นี่เห็นไหม เฮ้ยก็ดีนะเราไม่ต้องมาจ้างเก็บเองอะเก็บไม่ได้แล้วของเต็มเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมเก็บอะไรที่มันเป็นสีทองมาอยู่นะเดี๋ยวนะขอหาก่อนอันนี้ไม่ใช่ข้าวโพดสีทองนะไม่ต่างจากเดิมเลยนี่ เจอแล้วนี่ไงเป็นของดีนะมะเขือยาวทองครับราคาเท่าไหร่แบบใหญ่ด้วยนะ โอ้โห เมื่อกี้เห็นเปล่า1,300,000จะบ้าตายน้ำหนักเท่าไหร่นะ15 กิโลขาย ครับโคตรเลย ของแรงมากทุกคนคือ ใจอะถึงขั้นตกใจเลยเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะเอาหมาตัวนี้ไปขายก่อนนะเพราะว่าไม่ได้ใช้ละมันสามารถเอาไปขายได้กับตาลุงคนนี้นะ I want to sell ได้ 9,000 กว่านี่มันชอบให้แต่แครอทแต่ผมไม่อยากได้แครอทโอ้แต่อันเมื่อกี้คือราคาเยอะที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาแล้วนะไข่เท่าไหร่แล้วไข่5 นาทีนะจะโตผมจะเอาต้นไผ่เนี่ยไปทำ quest เพิ่มนะอันอื่นเก็บเอาไว้ทำทุน ขายซะหมดเลยเอ้ย4 กิโลเองเหรอเขาเอาเท่าไหร่อ่ะดูดิรอบนี้เท่าไหร่4.2น่าได้พอดีอันนี้มัน 4.25 นี่ไง เรียบร้อยครับ ขาดอีกเยอะอยู่ยังไม่ถึงครึ่งเลยเอาอะไรอะแครอทแครอทไม่มีต้องไปซื้อเมล็ดก่อน2อันละกันเผื่อไว้เผื่อมันเป็นกิโลกรัมที่มันน้อยกว่าแครอทมันโตง่ายแป๊บเดียวก็ได้แล้วแครอทมาแล้วมาเสิร์ฟถึงที่เลยครับนี่ไงอ๋อ 2.5 งั้นเอาเป็น3ไปโอเคกินอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะต้องเป็นอะไรต้องเป็นแครอทเปียกด้วยเราอาจจะปลูกแครอทแล้วก็รดน้ำแครอทแล้วก็เอามารดน้ำเป็นยังไงได้หรือเปล่าวิธีนี้ทดลองครับจะเป็นยังไงไหม หรือว่าอาจจะต้องทำให้มันเป็นไม่ได้เหรออีกทีดิ ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนไม่ถูกแล้วอันนี้ไม่ถูกเริ่มยากแล้วนะหลังๆคือมันต้องการของที่แบบแรงกว่าเดิมแล้วของดีมาอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเท่าไหร่อ่ะลุงนี่เท่าไหร่ครับราคา ขอถามหน่อย 220,000เราไม่ต้องขายอันนี้ก่อนขายเล่นๆนะขายเล่นๆเอาเงินมาใช้ โหผมมี2อันเหรอ ว้าวไม่เอาแล้วสตรอเบอรี่รู้สึกว่าสตรอเบอรี่อ่ะมันก็ดีจริงๆแหละตอนนี้มันให้ราคาที่แรงไหมก็ไม่แรงเท่าพวกแบบต้นอย่างอื่นแล้วนะเฮ้ยเนี่ยเป็นไงทุกคนดูดิ เนี่ยใจดีอ่ะคือเกมนี้ดีอย่างหนึ่งนะคือมีคนมาช่วยเราในการรดน้ำด้วยอ่ะ มาสิครับมาแล้วมาแล้วต้นทุเรียนเรางอกแล้วเห็นไหมถ้ารดน้ำมันจะทำให้ต้นทุเรียนมันโตไวขึ้นนะ ต้นมะพร้าวต้องรดน้ำเพิ่มอีกหน่อยตอนนี้ที่มีนะผมว่าต้นมะพร้าวโตยากนี่ร้อนเงินครับเนี่ยพอเราขายของเสร็จปั๊บมันก็จะเก็บของมาให้เพิ่มอีกแล้วขอดูคนแรกเลยครับมาไหมทำกินไม่เกิดอ่ะ ทำกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซื้อเลยโอ้โห มาแล้วจะเป็นผลหรือเป็นตัวดอกอ่ะไม่รู้แฮะทุกคนลองปลูกไว้ตรงนี้แล้วกันต้องเอาแครอทที่มันเปียกน้ำด้วยนะเรื่องมันเยอะก็ตรงเนี้ย นี่ไงเปียกแล้วโอเคได้แล้วกินเลยครับ 2.5 กิโลกรัมกินไหม เยี่ยม แล้วยังต่อไปอ่ะเป็นสตรอเบอรี่แบบเปียกน้ำ 0.32 นะนี่ไงสตรอเบอรี่แบบเปียกน้ำผลไม้ในการให้ทำ quest ต่ออ่ะเราจะต้องเก็บไหม daffodil เนี่ยนะแบบเปียกน้ำเหรอสวยสิ มีขายปะเนี่ยน่าจะไม่มีปะเอ้ยจริงๆอ่ะผมควรเก็บดอกต้นพวกนี้ไว้ดีกว่าปะแล้วพอเวลาเขาต้องการอ่ะเราก็แบบเอามาทำแล้วก็ขาย 20% แล้วลดไปให้หมดเลยแล้วกันถ้างั้น เท่าไหร่อ่ะ20เอ้ยผมต้องเพิ่มอีกถ้างั้นคือที่รดน้ำนี่คือเพิ่มทำให้มันโตเร็วขึ้นอ่ะดูสิดูที่ตอนนี้มีอะไรมาขายบ้างอ่ะ daffodil เอาไม้หมดเลยแล้วกันแล้วเพราะว่าเขาต้องการนะ daffodil นี่เป็นเมล็ดพืชที่อ๋อ เฮ้ยมาจากไหนอย่าบอกว่าหมาเก็บได้นะแน่นอนเลยชัดเจน มาแล้ว พืชใหม่ของเราวันนี้ mushroom หาที่ปลูกแป๊บไปวางไว้แถวนี้เลยครับตรงนี้เลยนะโอเค แล้วก็เอาอันนี้ออกผมไม่เอาแล้วสตรอเบอรี่อะไรเนี่ยต้องให้มันเปียกน้ำอ่ะตัวละเหลือ 50% แล้ว ตอนนี้ได้ของดีมามันคือต้นอะไรอ่ะเดี๋ยวนะขอดูหน่อยสิมันคือเห็ดเหรอเกี้อะไรแบบๆเข้ามาหาตัวบลูเบอรี่ว้าย ตอนนี้ผมมีพืชอีกแพ็คหนึ่งมา ขอดีหน่อยนะไหว้เถอะครับ มีแก้วต้นเยอะแยะโอ้แดดเปรี้ยงเลยคราวนี้ให้ยังไม่เปียกน้ำทุกคนต้องการนี่มันเพิ่มไวปะเห็ดยักษ์เหรอผมไม่รู้เหมือนกันแฮะมันคือต้นอะไรอะแต่ว่าราคามันน่าจะแพงมากเลยอะโตยังอะโตแล้วแล้วไงอะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเขารีอีกแล้วดูดิตอนนี้มีอะไรขายบ้างมีอะไรใหม่ปะ tomato เป็น corn เก็บไว้โหไม่ค่อยมีอะไรดีๆเลยอะช่วงนี้มีแต่ของอะไรก็ไม่รู้อะเฮ้ยราคาเท่าไหร่ลุง ขอดูหน่อยนะ150,000โอ้ยเบาอะผมเจอของดีกว่านี้แล้วอะขายหมดเลยครับเป็นแสนเลยอะเดี๋ยวผมก็เก็บเป็นพวกเมล็ดพันธุ์เอาไว้นะเผื่อเอามา ไว้ตอนปลูกได้ไหนลองย้ายเซิร์ฟมาดูดิผมว่าน่าจะมีต้นไม้เพิ่มขึ้นบ้างแหละมันเฮ้ยแต่ว่า เวลาลดน้อยลงเมื่อกี้มัน4นาทีใช่ไหมตอนนี้มันเป็นเอ้ยเมื่อกี้มัน2นาทีตอนนี้เหลือนาทีนึงก็เท่ากันเนี่ยเกมนี้เงินเยอะไปไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะแต่ถ้าทำ quest จบแล้วได้ของดีๆมันมีความเป็นไปได้ไงดูดิ โอ้ไม้ไผ่แช่แข็ง ทำเป็นเขาวงกตเลยนะน่ะดูสิโอ้โห นี่มันแคลตัสยิงเหมือนนั่นน่ะยังไม่มีสักต้นเลยเนี่ย โอ้ย เราอยากได้อ่ะเห็นเราอยากได้กับเขาบ้างมีสิทธิ์มีเสียงกับเขาบ้างไหมครับผมมีสิทธิ์มีเสียงกับเขาบ้างไหมครับก็สำหรับ EP นี้ การเติบโตของสวนผมก็ไปได้ไกลอยู่นะ ถ้าเกิดใครมีไอเดียอะไรอย่าลืมบอกกันด้วยล่ะผมอยากรู้ว่าเราจะไปหาพวกพืชมาจากไหนอีกบ้างนะ นอกจากจะทำ quest จากฝั่งนู้นหรือว่าจะ ให้มันกินต้นไม้เราอะถ้าครบเซตแล้วเราจะได้แพ็คเสริมมาเป็นแพ็คแบบพรีเมียมอาจจะได้ของดีก็ได้แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ทุกคนครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจิรานนท์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงไว้ติดตามไว้ลายคลิปนี้ถ้าใครมีไอเดียอะไรดีๆก็บอกกันได้นะพิมพ์ลองคอมเมนต์มาหน่อยเมื่อไหร่แก้วมังกรมันจะเกิดวะนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ทำไมคนอื่นเขาโตกันจังวะเอ้ยไม่มีใครเลย